ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม ได้เหมือนตามคลิปที่ผ่านมานะฮะ ได้ขัวลาบหรือได้ลาบสุก
สังกะสีบ่มีประตูอีกแล้ว
มุดเอา ขัวลาบหรือลาบสุก
มันหมดหยาเลยนี่เพิ่นมาแทงเลยนี่
บ่ ฟังพุ่นเด้เพิ่นบ่ทันได้ปิด เพิ่นกำลังปิดเด้นะ เดิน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  อ่า หน้าเวทีตอนนี้ ตอนนี้ทุ่มกว่าครับ อุ้ยฮ้อน อาบน้ำมาก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนคือเก่าพี่น้อง ทุ่มหนึ่งแล้วเราบ่ทันได้แต่งหน้าอยู่
ใช่
ข้าวก็บ่ทันกิน
เขากินก่อนเลยแล้วข่อยไปเฮ็ด
เอ้า
อ่า
ครับ
รักเปียกมากเลย
ฮะ
รักเปียกมากเลย
อ๋อ
นี่นะรักนี่ฮะนี่
<coughs> ของพี่ตัวเท่าไหร่
ไม่กี่พันหรอก
นั่นไงของผม
เขาซื้อให้
ของผมมันปลอมไง
เฮ้ยอย่าพูดสิ
<laughs> เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
<laughs> อะไรเนี่ย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแดงเหมือนกันแต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้ไง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
<laughs>
เดี๋ยว เปียก
ครับ
พี่รักเปียกมากเลย รู้ป่ะทำไมถึงรัก ตัดภาพมาหมุนหมุนมาตามพี่หมุนมาตามพี่หมุนมาตามพี่
แต่คนละหุ่นเลยพี่ออด
หมุนมาตามพี่
เฮ้
อะไรเนี่ยเปียกมันคืออะไรเปียกพูดมาสิ
แต่ของพี่ออดจะแตกแล้วนะ
ไม่รู้
อะไรอะเปียก
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนี่ย
แต่ตัวนี้มันจะแตกแล้วนะเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิ
เลิกใส่
เออนี่นะฮะทั้งใจครับมานะทั้งใจเปล่า <laughs> ทั้งใจเปล่า รักเปียกมากเลยเปียกพูดหน่อยดิเป็นไง
เอาสองลุมหนึ่งบ่เนี่ย
ฮะ
สองลุมหนึ่งเหรอ
เป็นไงใช่เปียกพูดนี้คืนนี้เป็นไงครับ
<laughs>
คืนนี้เราต้องต้องต้องชนะคาบ้านเท่านั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราต้องชนะคาบ้านเท่านั้น
คอยเป็นกรรมการตัวนี้คอยไทยแลนด์
อ้าวเงียบเลยครับสองลูกหนึ่งเงียบเลยครับ
<laughs>
ขาเบิ้งค่ะขาเบิ้ง
บึงอะไร
ลิเวอร์พูล
พี่ยอดผมไปก่อนนะ เดี๋ยวแต่งหน้าไม่ทัน ไปแล้วไปแล้ว เขาเต้นก่อนครับพี่น้องครับ ว้าย ฮะ
ไปทำผมกันเด้อ
โอเค ให้มันทัน เอ้า ทำไมไม่มีใครอยู่เต็นท์เลยเนี่ย โอ้ย ยังครับ <coughs> มีแต่แฟนอยู่ในเต็นท์สองตัวครับผม แม่หายไปไหนก็ไม่รู้ น้องบอมก็ไปหาช่างแล้วนะครับ วันนี้มีนัดทำผมกับช่าง เพิ่งกดเฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้แปดนาทีบาดนี้ โอ้ย กลับกล้องมาถ่ายเจ้าของก็บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งหลังเวทีจักหน่อยนะครับ เต็นท์พ่อการนะครับผม เนี่ย เต็นท์เราเป็นเต็นท์แฝดนะครับ จะอยู่ จะอยู่ฝั่งเต็นท์ขนตลอดนะครับ อยู่ฝั่งรถคอสตูมครับพี่น้องครับ ค้างอีกแล้วโทรศัพท์ อาจารย์นักดนตรีกำลังเคียงหนังกลองนะครับ วันนี้เต็นท์บอสจะอยู่หลังรถไฟนะครับ อิหยังน้อ โอ้ย ย่างไปไสบ่ได้ดอก ทรง <coughs> อืม นั่งท่าอยู่นี่แหละครับผม ของยังไม่จัดเลย ท่านเดียวเครื่องสำอางออกมาอยู่ครับพี่น้องครับ วันนี้ร้อนมาก วันนี้อย่าลืมนะครับ มีไลฟ์สดเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับ ไลฟ์สดถึงวันที่สิบสามนะครับ ที่แรกฮอดเพิ่นว่าฮอดวันที่เก้าว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่า เอ่อ บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับ เพราะว่าสองสามมื้อเมื่อกี้บ่ได้ไลฟ์สดนะครับ มันก็เลยเลื่อนไปจนถึงวันที่สิบสามนะครับ ไลฟ์สด การแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้ากลุ่มได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ทักได้ทักไปได้เลยนะครับ เงียบเหงาอีหลีบ่มีไผอยู่เต็นท์เลย แม่ก็ไปเลาะหาซื้อหยังบุนี่ น้องบอมก็ไปทำผม น้องแบมก็ยังไม่เจอ ตอนนี้นั่งอยู่คนเดียวนะครับ ตายแล้วคือเหงาแท้บัดนี้ อ๋อ รู้แล้ว เมื่อกี้น่าจะเป็น การซ้อมนะครับ สตอรี่สองนะครับ พี่น้องรอติดตามได้เลยเด้อ อีกบ่โดนอีกบ่หลายมื้อนะครับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ สตอรี่สอง เป็นละครสั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เหงาๆอยู่เต็นท์คนเดียวตอนนี้ สวัสดีครับ